สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับสำหรับในนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะก็เข้าไปตรงๆเลยนะครับในที่ใน82นะครับเนาะนี่แหละนะครับสำหรับในที่เลข9ในหลักนะครับหลักพันแล้วก็9ในหลักหน่วยนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็นะครับมันออกแบบนี้ก็ เดี๋ยวรอที่มันออกแบบนี้นะฮะเลขออกแบบนี้เดี๋ยวมาใช้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับเรา8254เนาะ นั่นแหละนะครับก็ออกนะครับ82ตรงๆนะครับซึ่งล่าสุดหวยออก82นะครับเท่าที่ผมย้อนไปดูเนี่ยนะครับก็เลขออก82ล่างตรงๆเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมาใช้ในสูตรนี้ขอให้สูตรเนี้ยนะฮะเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับเราผลในงวดล่าสุดนี่ก็ออกไปนะครับในที่ใน51 5 1 8 2 5 4 82ล่างนะฮะใช้สูตรนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีออก82เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่76 8 2 5 8ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน5 3 0 9 1 1นี่นะจะออกเหมือนกันกับในช่วงนี้ไหมนะครับ82ล่างเหมือนกันนะครับถัดไป นะครับก็จะเป็นที่1 9 8 2 5 1นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่72นะครับ7 2 1 5เนาะนี่ก็จะเป็นในที่ในอีกนะฮะเลขที่ออกช่วง82บน นะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็มีอีกเหมือนกันนะครับ82นะก็จะเป็นในที่ใน40 8 2 4 6นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน68นะครับ4 1 8 6นี่แหละเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะฮะทั้ง3ช่วงเนี่ยนะครับ มีเด่น1เนาะเหมือนในครั้งก่อนนะครับที่ผมทำในสูตร54เนี่ยก็มี1เหมือนกันนะ เนาะหรือว่างวดนี้จะมี1นะครับอีกช่วงหนึ่งนะฮะสลับในที่ในเลขออก82นะครับก็จะเป็นในที่ใน73 8 2 3 3ถัดมาเป็น32 9 8 9 9นะครับ นี่นะฮะ นั่นแหละนะครับเราสำหรับในที่ในเลขออกนะครับเลขออก82นะฮะในที่ในล่างนะครับนี่แหละ งวดถัดมาแต่ช่วงนี้ไม่มี1เนาะนะฮะนั่นแหละนะครับจากเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ได้เลขในชุดแรกเนี่ยนะครับก็คือเอาในตำแหน่งตรงนี้นะครับมาเป็นในที่ในเลขเด่นนะครับก็คือนำในที่ในหลักแสนเนาะ นะครับ หลักแสนกับหลักร้อยจะบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้ม นี่เอางวดที่ออก82นั่นแหละนะครับนำหลักแสน นะฮะกับหลักร้อยจับบวกกันนี่ แสนกับร้อย แสนกับร้อยแล้วก็แสนแล้วก็ร้อยจับบวกกัน นะครับเนาะซึ่งนะมาดูในแต่ละช่วงนะครับในตรงนี้นะจับบวกกันนะครับ7บวกกับ2เป็น9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0ลดแต้มมาเป็น8นะ ก็นำไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับนี่ ก็มาทั้ง9ทั้ง0ตัวนี้เหมือนกันนะครับ1บวกกับ2ก็จะได้3เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2 2 3 4นะครับก็มา2นี่ <coughs> 2ช่วงล่าสุดนี้ก็มาล่างเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นในที่ใน4บวกกันกับ2นี่ก็จะเป็น6เนาะก็เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5นี่ก็นะก็มาในที่บนเนาะมา6แล้วก็ในที่ในช่วงตรงนี้นะฮะเนาะก็7บวกกันกับ2ก็จะได้9เนาะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มเนี่ย8 9เนี่ยก็มาทั้ง8ทั้ง9เลยนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วส่วนมากมันก็มาในหลักหน่วยนะครับเนาะ นี่8 9มาในหลักหน่วย นี่ก็6มาในหลักหน่วย2 3 4 2มาในหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็8 9 0นี่9ก็ล่าสุดนะฮะก็แสดงว่าหลักแสนนี่เป็น5นะครับหลักร้อยเป็น2เนาะแล้วก็จับบวกกันก็จะได้7นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6นะครับ ขอให้มีแล้วกันนะฮะขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยเนี่ยก็เอาตัวนี้นะครับจับบวกกันนะก็คือหลัก10นะฮะ หลัก10บนบวกด้วยเลขคงที่2หลัก10ตรงนี้ เนี่ยบวก2 5บวกกับ2เป็น7ปึ๊บ5บวกกับ2เป็น7 4บวกกันกับ2ก็จะได้6 3บวกกับ2ก็จะได้5เนี่ย เนี่ย จับไปทำอะไรกันยังไงนะครับก็คือนะครับได้ในตรงนี้แล้วเนาะ บวก7เพิ่มแต้มเนาะ ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ7ตรงนี้เนาะก็จะเป็น7 8 9 0นะครับก็ถ้ามันเยอะไปจับ2ชุดเนี่ยตัดตรงนี้ออกไปเลย อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ออก90เนาะ เอา9เอา0ตรงนี้ก็ได้นี่ จับไปก็ได้9ชุดนะฮะ ไม่งงนะฮะตรงนี้เหมือนกันเพิ่มแต้ม7 8 9 0ถ้ามันเยอะไป ตัดตรงนี้ออกนี่เหมือนในตรงนี้ ก็จับชุดกันได้9ชุดนะฮะผลออก7 2นี่2นี่ก็7นี่แหละนะฮะจับแบบนี้เลยนะฮะง่ายๆเนาะแล้วก็ในตรงนี้เหมือนกันนะครับก็6 7 8 9เพิ่มแต้มไปก็ตัดตรงนี้ออกไปเหมือนกันกับในตรงนี้ ผลออก8668นะครับเนาะเนี่ย8นี่6ก็มาเอาตรงนี้ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับที่ออก82เนาะก็นะครับ5 6 7 8นะมันเยอะไปก็ตัดตรงนี้ออก นะครับผลออก9889เนาะนี่89นี่ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย นะครับตรงนี้จับบวกกันก็เป็น5เหมือนกันนะเพราะว่าหลัก10เป็น5นะครับก็จะเป็นที่7 8 9 0ก็ตัดตรงนี้ออกไป เนาะ ก็เท่าที่ดูสถิติในตรงนี้มันมาในหลักหน่วยอ่ะเอาตัวนี้หลัก10นะครับก็จะเป็นในที่7 6นะครับ7 7 7 8 9 9 9 9 6 9 7 9 8นะครับ0 6 0 7นะครับแล้วก็08เนี่ย นั่นแหละนะครับก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีนะขอให้ถูกอีกขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับก็ ซื้อไปตรงๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับในชุดนี้หรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับลองมาเปรียบเทียบกันในหลายๆสูตรดูย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีถูกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนะครับ9เนาะ แต่ผมไปดูแล้วนะครับ ในงวดนี้นะฮะ ก็งวดถัดมาเนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับที่จะออกเลขพี่เลขน้องได้นะครับเนาะ ในงวดล่าสุดเนี่ย งวดนี้นะครับวันที่นะครับ งวดวันที่26เนี่ยนะครับ สิงหาเนี่ยนะครับก็เลขพี่น้อง ก็ลองติดไว้แล้วกันนะใครชอบนะครับเนาะเท่าที่ดูสถิติมานะครับในหลายๆสูตรนะครับเนาะอาจจะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็เดี๋ยว2 ทุ่มรู้กันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ